มาปิดท้ายกันที่ทางด้านโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาค่ะได้จัดกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ ที่สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 พร้อมด้วยคณะภารดา สมาคมผู้ปกครอง และครูสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญโคราช ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยการจัดกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 จัดขึ้นด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของบุคลากรทุกคนในโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ซึ่งทางด้านสมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า และผู้ปกครองที่สนับสนุนส่งเสริมให้มีกิจกรรมกีฬา แสดงให้เห็นว่าโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญ ต่อการส่งเสริมสนับสนุนทางด้านกีฬาแก่นักเรียน รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ มีความสามัคคี ส่งเสริมให้เยาวชนสนใจในการเล่นกีฬา เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งการมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี จะทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของประเทศค่ะ ซึ่งประเภทของการแข่งขันได้แก่ทีม VIP ทีม Family และบุคคลทั่วไป ซึ่งมี 3 ระยะทาง ได้แก่ระยะทาง 2.2 กิโลเมตร ระยะทาง 3.2 กิโลเมตร และระยะทาง 9.6 กิโลเมตร มีจำนวนนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมนี้กว่า 2,922 คน ทั้งนี้นะคะ การจัดกิจกรรม ACN Family Run ครั้งที่ 2 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจรักในการออกกำลังกาย ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ 56 ปี การสถาปนาโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา และเพื่อเป็นการระดมทุนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาต่อไปค่ะ